ผมหลงไหลในสองล้อตั้งแต่เด็ก ก็คือเราก็ปั่นจักรยานออกจากบ้านไปได้พบกับอิสระ พอโตขึ้นมาหน่อยก็สามารถขี่มอเตอร์ไซค์ได้ ก็ขี่ไปได้ไกลขึ้น ก็ได้เรียนรู้และก็ได้เจอประสบการณ์อะไรที่มากขึ้น มันเหมือนได้ไปออกไปทำอะไรอย่างที่เราอยากจะทำอิสระมันเกิดขึ้นที่ณที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ พอเราเริ่มเดินทางเราก็อยากจะไปให้ไกลขึ้น ตอนนั้นมัน challenge ตัวเองว่าไปได้ไกลที่สุดเท่าไหร่ ที่ใช้เวลานานที่สุดก็คือทริปที่เดินทางรอบโลกตอนปี สองพันสิบสี่ ครับ ตรงก็เริ่มเดินทางจากเมืองไทยสตาร์ทออกจากเชียงของวิ่งเข้าลาว เข้าจีน ข้ามจีนเข้ามองโกเลีย ประมาณ หก เดือน อุปสรรคคือ เป็นสิ่งที่เรารอที่จะไปแก้ไข เป็นสิ่งที่ท้าทาย ก็เลยไม่มีความกลัวครับ Day by day ไป ขอแค่ผ่านวันนี้ไป ขอให้วันนี้เราปลอดภัย ประคองตัวเองให้ผ่านไปถึงที่พักจอดรถ เข้าโรงแรม อาบน้ำ พักผ่อนพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ มันประทับใจหลายอย่าง มันแยกออกเป็นประทับใจเส้นทางในการเดินทาง วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ผู้คนที่เราไปพบเจอ หรือสิ่งที่เราไม่คาดคิดที่มันเข้ามา มีอยู่วันหนึ่งเราอยู่ที่มองโกเลีย ไม่ได้มีถนนหนทาง ทางราบเรียบหมด จี พี เอส เราไม่สามารถใช้ได้ เพราะทุกอย่างคือทุ่งหญ้าและก็ทะเลทราย เราขับไปอยู่ดีก็มีฝูงม้าป่าที่วิ่งตามธรรมชาติประกบคู่เข้ามา โอ้โห รีบเบี่ยงรถเข้าไปหา แล้วก็ไปบันทึก แล้วก็ไปขับคู่กับม้า นั่นเป็นอะไรที่แบบ เสี้ยววินาทียังจำได้ไม่เคยลืม รถ บี เอ็ม มันมี character ที่มันดีไซน์ออกมาใช้งานแตกต่างกัน คือมันเหมือนกับว่าก่อนที่เราจะซื้อรถ เราต้องเข้าใจก่อนว่ารถประเภทนี้ดีไซน์มาเพื่ออะไร แล้วก็ใช้มันให้ถูกวิธี เลือกให้มันถูกที่ของมัน บี เอ็ม เป็นยานพาหนะที่มันพาตรงออกจากบ้านไป ได้ไกลจนรอบโลก ตรงคิดว่าตรงอยู่กับทั้ง บี เอ็ม มอเตอร์ไซค์กับ บี เอ็ม รถยนต์ น่าจะมี สองสาม แสนโล ที่ไม่ว่าจะตั้งทั้งขี่และนั่ง มันแน่นอน มันเป็นยานพาหนะคู่ใจไปแล้ว เมื่อทุกครั้งที่อยากจะออกจากบ้าน แค่เห็นคำว่า empower ก็อะดรีนาลีนมันก็อยากจะหลั่งแล้ว ทริปนั้นมันได้นอกจากประสบการณ์แล้วมันได้ความเชื่อมั่นในตัวเองในสิ่งที่ตัวเองฝันและทำแล้วมันทำสำเร็จนั่นแหละคือ point ของมัน ถ้าคนเรามันมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองแล้วตรงเชื่อว่าฝันอะไรก็ทำได้ My name is เสริมธนชาติ คูณแสนโชติสิน This is my B M W story. What is yours?